สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
EA ประกาศพร้อมเดินหน้าบุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าต่อเนื่อง และพร้อมปัดฝุ่นโปรเจกต์รถยนต์นั่งที่ใช้แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรุ่น MINE SPA วัน ฝีมือคนไทย หลังส่งปิกอัพ อี วี ลุยตลาดปลายปีนี้แล้ว พร้อมเล็งขยายตลาดส่งออกด้วย ล่าสุด บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือ EA เปิดเผยกับสื่ออย่างประชาชาติธุรกิจว่าตอนนี้ยังให้ความสำคัญกับการขยายตลาดรถยนต์ไฟฟ้า MINE Mobility โดยเตรียมจะปัดฝุ่นโปรเจกต์รถยนต์นั่งไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรุ่น MINE SPA วัน และคาดว่าจะแนะนำออกมาสู่ตลาดเพื่อให้ลูกค้าชาวไทยได้สัมผัสกันอย่างแน่นอน ทั้งนี้ยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าบริษัทเตรียมจะเปิดตัวรถยนต์เชิงพาณิชย์หรือปิกอัพไฟฟ้าขนาด หนึ่ง ตัน ในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง นี้อย่างแน่นอน โดยจะใช้ชื่อ MINE และหากไม่ผิดความคาดหมาย น่าจะเปิดตัวได้ในช่วงตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ทั้งนี้หลังจากบริษัทเข้าถือหุ้นใหญ่ในบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกับผู้ผลิตแบตเตอรี่สัญชาติไต้หวันอย่างอามิตาเทคโนโลยีอิงค์ และล่าสุดก็จะผลิตแบตเตอรี่ที่ประเทศไทย ภายใต้ชื่ออามิตาเทคโนโลยีประเทศไทย และบริษัทเองก็เตรียมขยายกำลังการผลิตเพื่อรองรับความต้องการ หลังจากมีการลงทุนเฟสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้เงินลงทุนไปแล้วถึง เจ็ดพัน ล้านบาท และมีกำลังการผลิตที่ หนึ่ง กิโลวัตต์อาว หรือคิดเป็นการผลิตได้ หก ล้านเซลล์ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำลังจะขยายการผลิตเป็น สี่ กิโลวัตต์อาวต่อปี สำหรับโรงงานสามารถประกอบเป็นแพ็คแบตเตอรี่ได้ตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น เจ็ด เซลล์ สิบสี่ เซลล์ และ ยี่สิบเอ็ด เซลล์ นอกจากนี้บริษัทพลังงานบริสุทธิ์หรือ EA ได้เปิดเผยอีกว่าบริษัทได้ปรับแผนธุรกิจโดยหันมาพัฒนากระบะไฟฟ้า โดยใช้ชื่อยี่ห้อ MINE และได้นำแพลตฟอร์มของ MINE SPA วัน มาพัฒนา โดยจะพยายามทำราคาให้ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท ส่วนการใช้เวลาในการชาร์จไฟจะสามารถชาร์จได้เร็วจาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สิบห้า นาทีเท่านั้น ขณะที่การชาร์จจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง โดยสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดเป็นระยะทางประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร โดยใช้แบตเตอรี่ขนาด สามสิบ กิโลวัตต์อาว อย่างไรก็ตาม ถ้า MINE SPA วัน รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกปล่อยออกมาสู่ตลาดจริงตามที่ประกาศไว้ บอกเลยว่าเหนื่อยแน่นอน ถ้าจะเบียดยอดขายผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน ทั้งเทคโนโลยีและระยะทางในการวิ่ง รูปร่างดีไซน์ รวมถึงราคาด้วย ซึ่งเราคงต้องติดตามกันต่อไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ